ค่ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะจากเรื่องของกรมพัฒนาชุมชนไปดูเรื่องของป่าไม้
อืม
เรื่องของการเรียกร้องสิทธิ์เพื่อสิทธิประโยชน์เพื่อที่ดินทำกินของชาวบ้านที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะหลังจากที่ชาวบ้านนาจารจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะได้รับมอบที่ดินทำกินจากคทช.ก็ได้ร่วมการฟื้นฟูพื้นป่าเสื่อมโทรมกว่า900ไร่ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ด้วยการยึดหลักศาสตร์พระราชาและนำกาฬสินธุ์โมเดลมาสร้างชุมชนต้นแบบแก้ปัญหาความยากจนและยกระดับคุณภาพชีวิตให้คนในชุมชนติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ค่ะ
ที่ดินกว่า 900 ไร่ที่กำลังมีการเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตรอยู่นี้เป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านตำบลนาจารอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ใช้เวลากว่า 31 ปีในการต่อสู้เรียกร้องที่ดินทำกินโดยช่วงที่มีการเรียกร้องสิทธิ์ที่แห่งนี้เคยรกร้างเสื่อมโทรมเมื่อเครือข่ายสมัชชาเกษตรอีสานได้รับมอบที่ดินทำกินจากคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือคทช.กรมป่าไม้และจังหวัดกาฬสินธุ์จำนวน 900 ไร่เกษตรกรผู้ได้รับสิทธิ์ 34 รายได้เสียสละพื้นที่เป็นแปลงรวมจำนวน 200 ไร่เพื่อสร้างชุมชนต้นแบบตามแนวพระราชดำริ 2 โครงการนั่นก็คือโครงการปลูกป่าสาธิตตวนเกษตรและโครงการศาสตร์พระราชาเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาตินาจารดงขวาง เสร็จแล้ว กรมป่าไม้มอบให้ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ มาทำแต่มันคล่อมที่ดินทำกินชาวบ้านซึ่งอยู่มาประมาณ100 ปี 2465 ทีนี้เราเลยเรียกร้องเป็นเวลาประมาณ30 ปีเพื่อพิสูจน์สิทธิ์ แล้วก็คืนพื้นที่ให้เราโดยใช้กระบวนการประชุมกระบวนการสำรวจแผนที่ทางอากาศจนสุดท้าย ก็ สรุปว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของเกษตรกรในนามเครือข่ายสมัชชาเกษตรกรภาคอีสาน
การสร้างชุมชนต้นแบบโดยยึดหลักศาสตร์พระราชาคือการพัฒนาชุมชนตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเป็นขั้นเป็นตอนตามหลักทฤษฎีใหม่ที่เน้นการเกื้อกูลกันทางธรรมชาติเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารและรายได้พร้อมๆกับพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้ดีขึ้นเรียกได้ว่าเป็นการฟื้นฟูผืนป่าสร้างสิ่งแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนในชุมชนไปพร้อมๆกัน
เพราะฉะนั้นในส่วนของจังหวัดกาฬสินธุ์ ที่เราได้พื้นที่ป่าในพื้นที่ที่ชาวบ้านบุกรุกขึ้นมา ในที่ตรงนี้ 28 ไร่นะครับเราก็พยายามที่จะ ทำพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์นะครับตามศาสตร์พระราชา ซึ่งก็จะเป็น ที่ของชุมชนได้เข้ามา ดูแลต้นไม้ร่วมกัน แล้วก็จะเป็นที่ทำมาหากินของชุมชน ถ้าเผื่อในอนาคตมันก็จะมีเหตุมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็ถือว่าวันนี้เราได้มาร่วมเทิดพระเกียรตินะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับคืนพื้นที่ป่าให้อุดมสมบูรณ์นะครับสืบต่อไปในอนาคตชั่วลูกชั่วหลานครับ
พื้นที่แห่งนี้นอกจากจะยึดหลักศาสตร์พระราชาเพื่อฟื้นฟูผืนป่าสร้างความมั่นคงทางอาหารแล้ว ยังได้นำโครงการกาฬสินธุ์โมเดลมาใช้ ซึ่งเป็นโครงการแก้ปัญหาความยากจน ที่หน่วยงานภาครัฐและมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์จะพาเกษตรกรลงมือทำโดยใช้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อให้เกษตรกรกลุ่มเป้าหมาย มีรายได้เพิ่มอย่างน้อย 10,000 บาทต่อเดือน และเป็นโมเดลต้นแบบในการศึกษาและนำไปใช้ในพื้นที่อื่นต่อไป อุทัยอัครจันทร์ถ่ายภาพ กิ่งการก้องซุย NBT TV สารรายงานจากจังหวัดกาฬสินธุ์